มาเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้มีเจ้า Dragstar นะครับนี่ Dragstar Springer Bobber นะครับแนว Springer รถคันนี้เป็นผลงานของทางร้านเราเอง ESUS4 นะครับผลิตไปแล้วเมื่อวัน2ปีกว่า ลูกค้ามาฝากขายนะครับยังเป็นรถเก่าอยู่ งานก็จะเป็นงานระบบสี powder coat ทั้งคันบวกงาน 2K นะครับ ก็รถอายุประมาณ2ปีแล้วอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างเพราะมันจะไม่เหมือนรถใหม่ที่เพิ่งสั่งประกอบไปนะครับอยากให้เข้าใจแต่ราคาน่ารัก น่ารักแน่นอน เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเดินวนรอบคันกันนะครับ รถคันนี้นะครับเป็น Dragstar 400 ทะเบียนแท้ถูกต้องนะครับรหัส VH01J เอกสารครบพร้อมโอนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ สามารถติดต่อช่องทางนี้ได้เลยครับ ราคานะครับ 199,000 บาทไม่รวมจัดส่งนะครับราคานี้ค่าส่งคิดตามจริงครับส่งได้ทั่วประเทศครับผมขอบคุณมากครับ